สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาตัดแต่งกระวานหน่อยค่ะ เอาต้นแก่ๆออกนะคะเพื่อนๆ เพราะหน่อใหม่เขาก็ออกมาเพิ่ม เดี๋ยวเราจะตัดต้นแก่ๆเขาออกไป แล้วเราก็เอามาโปะๆไว้ที่โคนเขานี่แหละค่ะ กันน้ำกันดินไหลนะคะ เขาเริ่มมีหน่อใหม่ แต่ต้นแก่เขาก็มีเนาะเราก็ตัดออก เรา อยากจะขยายไปลงล้อยางแต่ ตอนนี้ยังไม่ว่าง <laughs> เนี่ยต้นแก่ๆแบบต้นนี้เราก็จะตัดออกนะคะเพื่อนๆนี่ ต้นนี้แก่จัดแล้ว ไม่ต้องเอาไว้แล้ว เพราะว่าต้นเยอะแล้วในนี้ ก็ ตัดออกไปหลายต้นอยู่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะ ตัดให้เขาเป็นท่อนๆแล้วก็เอาโปะโปะโคนเขาไว้แหละ เดี๋ยวพอเขาเน่าเปื่อยก็เป็นปุ๋ยต่อนะคะเพื่อนๆ เราก็จะตัดเขาให้เป็นท่อนๆนะคะเพื่อนๆเราก็ใส่ลงไปใน โคนของเขาเลยค่ะ ต้นทั้งใบก็เอาหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาย่อยสลายก็กลายเป็นปุ๋ยหมดแล้วค่ะ เราเอาถ่านที่รองอยู่ข้างล่างออกมาก่อนเนาะ แล้วเราก็เอาใบไม้ใบนี้ใส่เข้าไปก่อน เดี๋ยวใส่ใบหมดแล้วเราก็เอาถ่านทับข้างบนอีกที ใช้กรรไกรซอยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราตัดแต่งแบบเราไม่ทิ้งเนาะ ตัดแล้วเราก็เอามาทำปุ๋ยต่อ กบโคน เพิ่มความชุ่มชื้น เดี๋ยวพอเน่าเปื่อยก็กลายเป็นปุ๋ย อินทรีย์วัตถุค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้ที่เขาอยู่ตามป่าเขาก็ใช้ใบเขานี่แหละเนาะ เป็นปุ๋ย พอเขาเกิดแตกใบใหม่ขึ้นมา พอใบแก่ก็ร่วงลงดิน เน่าเปื่อยก็กลายเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยให้ต้น ก็แตกใบใหม่เพิ่มขึ้นมา วนเวียนไปเรื่อยๆเนาะ กระถางนี้เต็มแล้ว เต็มแล้วเราก็เอาถ่านมาทับไว้เหมือนเดิม แบบนี้ค่ะ สบาย กันน้ำ กันน้ำมาทำให้ดินเรากระเด็นออกไปเนาะ แล้วก็จะกลายเป็นปุ๋ยต่อไป นี่ค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วกระถางหนึ่ง สวยเลย ดูชุ่มชื้นเลยเนาะ <laughs> ดูเหลือต้นเขียวๆ วันนี้ก็มาตัดแต่งกระวานนะคะเพื่อนๆ ชักจะเมื่อยหลัง <laughs> ปวดหลังแล้ว เดี๋ยวจะเติมกระถางนี้เนาะ แล้วก็เติมกระถางนี้อีก แล้วนี่กอเล็กนะคะเนี่ย แต่เขาเริ่มโตแล้ว ต้นแก่ตัดทิ้งไปแล้วหนึ่งต้น เนี่ยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ กระถางนี้ก็เสร็จแล้ว เราเอายกฐานขึ้นมาก่อนเนาะ แล้วก็เอาใบลงไปก่อน แล้วก็เอาฐานมาปิดที่หลังทับไว้เนาะ เผื่อเขาแห้งแล้วกันปลิวได้ นี่ ส่วนกระถางนี้ไม่มีฐานปิด <laughs> แต่ก็ได้อยู่นะ อีกกระถางหนึ่งไม่ได้ปิดนะคะเพื่อนๆ ยังไม่มี <laughs> ต้องตัดเพิ่มอีกค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ